สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร สวก.ร่วมกับ ห้า มหาวิทยาลัยลงนามบันทึกความเข้าใจการวิจัยและพัฒนาแนวทางสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในภาคการเกษตร มุ่งวิจัยพัฒนา แปด พืชและสัตว์เศรษฐกิจของไทย เพื่อลดก๊าซเรือนกระจกและสร้างความยั่งยืนในภาคการเกษตร โดยมีเป้าหมายลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่น้อยกว่าร้อยละสิบภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
เรียนงี้ก่อนนะครับจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ก็เกิดมาจากที่เราอยากจะสร้างงานวิจัย เป็นกลุ่ม เพื่อที่จะ ตอบโจทย์เรื่องสำคัญของประเทศซึ่งก็เราก็มองเห็นว่าเรื่องของ ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแส ที่โลกเนี่ยค่อนข้างจะบีบรัดเราแล้วเราก็มีเวลาจำกัด อีกทั้งเราเป็นประเทศเกษตรกรรมซึ่งถูกเคลมว่าเรื่องของการเกษตรเนี่ยสร้างคาร์บอน มากที่สุดนะครับโดยเรื่องนี้เองเนี่ยเราก็มีการพูดคุยหารือกับ สถาบันการศึกษาหลายแห่งเพราะแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้ที่แตกต่างกันไปรวมถึงพี่น้องของกระทรวงเกษตรเองในกระทรวงเกษตรนะครับก็มีการศึกษามาบ้างพอสมควรแล้วแต่การจะรวบรวมให้เป็นหมวดหมู่และก็การเอาไป หา เส้น ที่จะเป็นเส้นยืนยัน base ที่เราเรียกว่า baseline เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญรวมถึง เรื่องที่จะต้องทำเป็นคู่มือสำหรับให้เกษตรกรได้ปฏิบัติได้ง่ายหรือว่า ผู้เกี่ยวข้องอื่นๆได้ปฏิบัติง่ายก็เป็นเรื่องที่ เราเห็นความสำคัญนะครับเรื่องนี้ก็ได้รับจริงๆก็เป็นเงินของกองทุนววนนะครับ ซึ่งสกสวดูแลอยู่เราก็เป็น พี เอ็ม ยู หนึ่งที่มาเริ่มทำการจัดสรรทุนแล้วก็พูดคุยกับนักวิจัยในมหาลัยต่างๆก็ได้ทางมหาลัยเชียงใหม่ เป็นแกนนะครับแต่ว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเป็นงานใหญ่ที่ร่วมรวม ร่วม คิดกับมหาลัยต่างๆเนี่ย ใช้เวลาเยอะมาก แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีความเข้าใจอันดีต่อไปนี้คิดว่าเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ต้องรวม รวบรวมมหาวิทยาลัยที่จะมาทำงาน ลักษณะแบบนี้ น่าจะได้แนวทางจากโครงการนี้เป็นแนวทางเป็นแนวทางแรกๆนะครับที่จะให้ความร่วมมืออย่าง คิดว่า ครบถ้วนครบทุกมิติ เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำร่วมกับห้าสถาบันการศึกษาเลยครับผมผมถามงี้นะผมคือคำถามอย่างเงี้ย ทุกคนเนี่ยเขาทำหมดเลย แล้วในสังคมเห็นผลอะไรกับเขากับเรื่องนี้บ้าง มีใครเห็นผลอะไรเรื่องนี้บ้าง เรื่องที่ทำมาแล้วเนี่ยมันครบไม่ครบยังไงก็ยังไม่รู้ แต่การศึกษาครั้งนี้ทั้งพืชและสัตว์ที่เป็น ตัวเป้าหมายของการศึกษาครั้งนี้ นักวิจัยก็พูดคุยกันว่าต้องทำให้มันครบวงจร แล้วก็ ถึงมือผู้ปฏิบัติที่เป็นเกษตรกรได้โดยตรงที่จะปฏิบัติได้ แล้วก็ จะมีข้อเสนอเชิงนโยบายสำคัญสำหรับ ส่งมอบให้กับผู้บริหารของประเทศได้พิจารณาเอาแนวทางไปปรับใช้ หรือว่า อาจจะเป็นแนวทางการปฏิบัติรวมถึงแนวทางการจัดสรรงบประมาณสำหรับที่เราจะต่อสู้ กับการกีดกันทางการค้าด้วยเงื่อนไขเหล่านี้ครับ อันนี้เป็นส่วนเป็นสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดอย่างนี้จริงๆ แล้วก็ให้เห็นผลในสังคมจริงๆ
ครับอ้อยจริงๆตอนนี้การที่จะไม่ให้เผาเนี่ยก็มีหลายมาตรการนะครับเช่นการกำหนดราคารับซื้อนะครับตอนนี้หลายโรงงานเนี่ยเขาก็ใช้วิธีว่า หากว่าเกษตรกรใดเนี่ยไม่เผาเขาให้เงินล่วงหน้าแล้วก็มีอัตราให้ก็เป็นแรงจูงใจสำคัญอันหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงที่เป็นปัจจัยก็คือเรื่อง การแรงงานที่จะตัดอ้อยเนี่ย ถ้าเราไม่มีเครื่องจักรเนี่ยบางครั้งมันในฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยมันมีระยะสั้นเขาต้องเร่งรีบอันนี้ก็ต้องแก้เรื่องของเครื่องจักรในการ เก็บเกี่ยวด้วยครับ
ก็ในในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าเป็น ความคิดริเริ่มนะครับที่ทาง สวกนะครับได้ริเริ่มที่จะให้สถาบันการศึกษาเนี่ยเอาองค์ความรู้ที่ทำอยู่ มาต่อยอดให้ครบวงจรนะครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยถ้าจะมีหลายเรื่องที่มันมีองค์ความรู้ปรากฏอยู่แล้วไม่ว่าอยู่ในกรมกองต่างๆไม่ว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับฉะนั้นทีมวิจัยที่มาทำเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงของเรื่องนั้นๆที่มีความรู้ความเข้าใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็นว่าการที่เราได้รับการสนับสนุนจากทางสวกและความการทำงานร่วมกันของห้าสถาบันเนี่ยจะทำให้เราปิดช่องว่างบางอย่าง เช่นเรื่องนี้เนี่ยมีองค์ความรู้อยู่แล้วจะต่อเนื่องไปจนถึงระดับกรมกองอย่างไรในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็สามารถเชื่อมต่อไปได้หรือเป็นมีโอกาสที่จะผลักดันให้เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่ควรจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ก็มีช่องทางที่จะทำได้นะครับหรือต้องการให้บางเรื่องที่อยากจะไปเปลี่ยนวิถีเปลี่ยนกระบวนการในการสร้างผลผลิตทางการเกษตรเราจะเอาองค์ความรู้เนี่ยลงไปถึงกลุ่ม ผู้ผู้ผลิตคือเกษตรกรได้อย่างไรนะครับอันนี้คือทำให้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นความร่วมมือกันนะครับแล้วก็ผมว่าเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าประเทศไทยไงก็ยังเป็นประเทศเกษตร ยังไงก็มีผลผลิตทางด้านเกษตรเป็นเป็นผลผลิตหลัก แล้วเราจะทำไงว่าให้การผลิตทางด้านการเกษตรไม่ถูก เป็นตัวถูกกล่าวว่าเป็นผู้ที่ผลิต คาร์บอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมุ่งให้สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในภาคการเกษตรซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะเป็นของสังคมโลกด้วยเพราะเรายังต้องอยู่ในสังคมที่ต้องการอาหารการกินอยู่
เรามีความร่วมมือกับทาง ทางในจังหวัดนะครับที่เป็น ขอโทษนะครับเรามีความร่วมมือนะครับคือนักวิจัยที่ทำมานี่คือเป็นคนที่ทำมานานร่วมกับพื้นที่มาตลอดนะครับในการดูแลเรื่องสับปะรดนะครับของจังหวัดนะครับแล้วก็ในเขตใกล้เคียงด้วยนะครับท่านก็ ก็จะเอาเทคนิคเรื่องไบโอชานะครับที่จะมาลดเกี่ยวกับเรื่อง มีการดูดซับตัวคาร์บอนไว้นะครับตลอดจนทำเรื่องเกี่ยวข้องกับพวกปุ๋ยนะครับที่ เกี่ยวข้องกับกระบวนการ nitrification ต่างๆนะครับที่จะมาในการเรื่องเกี่ยวกับ คาร์บอนในทางการเกษตรของตัวสับปะรดครับ
ภารกิจอะไรในโครงการนี้บ้างคะ
ค่ะของมออุบลนี่จะรับผิดชอบร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะในการที่จะดูแลเรื่องเอ่อการวิจัยเอ่อลดคาร์บอนสำหรับทั้งพืชแล้วก็ทั้งสัตว์นะคะทั้งสัตว์เนี่ยเราจะมีนักวิจัยที่เด่นในเรื่องของประมงนะคะก็จะมีเรื่องปลานิล แล้วก็มีเรื่องของทางเอ่อปศุสัตว์นะคะก็คือเอ่อวัวเนื้อนะคะแล้วก็
อ่ะ
แล้วก็ส่วนของพืชนะคะก็จะเป็นพืชที่เราทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะคะก็เป็นเรื่องของข้าวโพดที่เลี้ยงสัตว์นะคะเพราะว่าจะ ต่อเนื่องค่ะเป็นการที่จะทำการวิจัยไปสู่ปศุสัตว์ด้วยซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจหลักของประเทศค่ะ
มจธจะรับผิดชอบพืชสองอย่างนะคะ ก็คือยางพารากับปาล์มน้ำมันนะคะ กลุ่มวิจัยที่ทำเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ทำเรื่องนี้เนี่ยทางด้านการประเมินการปลดปล่อย greenhouse gas แล้วก็การดูดกลับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมานานมากแล้วนะคะชำนาญเรื่อง life cycle assessment ทั้ง carbon footprint water footprint โครงการนี้เนี่ยค่ะจะมีความสำคัญดิฉันมองว่าสำคัญมากๆสองเรื่องเลยนะคะ เรื่องแรกเลยเนี่ยจะมีโอกาสได้สร้างผลกระทบจริงทั้งเศรษฐกิจและก็สังคมนะคะทำให้ทำให้คนได้ประโยชน์จริงๆ กับอีกอันหนึ่งเนี่ยการที่ห้ามหาวิทยาลัยทำงานด้วยกันเนี่ยเป็นการสร้าง network ที่สำคัญมากสำหรับคนที่ทำงานในเรื่องนี้ คือประเทศไทยเนี่ยค่ะจำนวนนักวิจัยเนี่ยมีไม่เยอะ ทีนี้ได้มาทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลใหม่ๆ หรือว่าทีมหนึ่งอาจจะมีองค์ความรู้ตรงนี้อยู่มา apply ใช้กับพืชที่อีกทีมหนึ่งทำอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องที่จะมีประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะ
ครับก็อย่างที่ โครงการเป็นโครงการต่อเนื่อง สาม ปีนะฮะในปีแรกเนี่ยเราจะทำในเรื่องของการศึกษา baseline ของการปลดปล่อยคาร์บอนสำหรับพืชเศรษฐกิจ หก ชนิด และก็สัตว์เศรษฐกิจ สอง ตัวนะครับ นอกจากนั้นแล้วคู่ขนานกันเนี่ยเราจะมีการเข้าไปพูดคุยกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ในการทำข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับเพื่อที่จะให้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการทำวิจัยครั้งนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ในปีที่สองครับสิ่งที่เราทำในปีแรกจะถูกต่อยอดในการสร้างสิ่งที่เรียกว่าวิธีการหรือ methodology ที่เป็นมาตรฐาน ที่ยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากลนะครับ ในขณะเดียวกันเองเนี่ยมาตรฐานเหล่านี้เนี่ยก็จะนำไปสู่การออกแบบแผนธุรกิจครับ ความยั่งยืนของด้านการเกษตรที่ลดการปลดปล่อยคาร์บอน สิ่งสำคัญคือคนที่อยู่ในห่วงโซ่คุณค่า และห่วงโซ่อาหารต้องสามารถที่จะได้ผลประโยชน์ร่วมกัน ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ หลังจากที่เราได้โมเดลธุรกิจแล้วในปีที่สามครับพื้นที่ต้นแบบที่จะนำเทค เรื่องของกระบวนวิธีการ methodology ต่างๆ ไปใช้จริงอย่างเป็นรูปธรรมในสเกลที่ใหญ่ขึ้นจะเกิดขึ้นในปีที่สาม หลังจากนั้นแล้วเราตั้งเป้าครับว่าโมเดลธุรกิจที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นจากการที่เกษตรกร หรือคนที่อยู่ในระบบเนี่ยช่วยกันลดการปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยได้รับการแบ่งปันผลประโยชน์ในรูปแบบตัวเงินนะครับที่มีความชัดเจน ท้ายที่สุดนะครับสามปีนี้อย่างที่ท่านผอ.สวก.ได้เรียนนะครับนี่เป็นโครงการที่ทำแบบครบวงจร มีการเชื่อมต่อแนวคิดทั้งในเชิงวิจัยนำไปสู่การปฏิบัติ และก็การขยายผลให้เห็นเป็นต้นแบบจริงนะครับ แล้วหลังจากครบสามปีเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมีโมเดลต้นแบบที่จะขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นในระดับประเทศนะครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับต่อเป้าหมายการลดการปลดปล่อยคาร์บอนของประเทศไทยครับ ก็เรียนว่าจริงๆเป้าหมายเราคือภายในสามปีเนี่ยเราตั้งเป้าว่าในพื้นที่นำร่องนะฮะวัดผลจากเบื้องต้นตัว baseline ก่อนทำเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างไรก็ดีการจะอธิบายว่ามันจะกระทบในภาพรวมของสภาวะภูมิอากาศ หรือว่าผลกระทบที่เรากำลังเจออยู่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดถึงตรงนั้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในทางทฤษฎีเนี่ยก็จะมีการพยายามที่จะคำนวณให้เห็นนะครับว่า ถ้าเราลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเชิงผลกระทบในพื้นที่เป้าหมายแบบนี้ ในขนาดแบบนี้ขอบเขตแบบนี้ ในอนาคตถ้าเราขยายผลเนี่ยโอกาสที่มันจะลดผลกระทบที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนั้นครับ